ฮัลโหล สวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคโบเชียงตุงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องคโบจะเข้าในเวียงนะคะ ก็คือจะพาไปดู พี เอฟ ซี ไปดูน้ำท่วมที่ในเวียงเชียงตุงที่ไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ ว่าไม่รู้ว่า เอ่อรถยนต์จะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งน้องคโบจะส่งแม่น้องคโบไปหาหมอพอดีพอดีว่าแม่น้องคโบต้องไปหาหมอทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งวันนี้ ก็เป็นเมื่อวานนะคะ เป็นวันที่หมอนัดนะคะ แต่ว่ารถยนต์ผ่านไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ซึ่งเราจะไปวันนี้อีกทีนึง วันนี้คือแดดออกทั้งวันน้ำอาจจะลดแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ารถยนต์จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็เอออินเทอร์เน็ตคือใช้ไม่ใช้งานไม่ได้สามวันแล้วนะคะน้องครูทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ติดต่อใครไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยคลิปก็ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็คือ จะถ่ายเก็บไว้ <laughs> พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะว่าเอ่อน้ำท่วมเชียงตุงจะประมาณไหนนะคะ คงไม่เท่าที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเอ่อน้องโคตอนที่ วันวันที่อะไรนะ ที่ไวไฟมาแป๊บเดียวแต่ก็หลับไปถึงตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งไฟฟ้าไฟดวงก็ หลับหลายวันแล้วนะคะน้องโคก็คือ ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มี ไวไฟ เลยนะคะ สัญญาณโทรก็ไม่มีเลยนะคะ ก็เออไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพายุเข้าฝนตกหนักน้ำท่วม หรือเขาปิดยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็เออน้องโคจะพาไปอัปเดตสถานการณ์ในเวียงเชียงตุงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินในวันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้เท่าไหร่นะคะ ต้องไปถามที่เขาแลก เอ่อตามร้านค้าต่างๆนะคะ ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินในวันนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งเอ่อไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ ให้เห็นนะคะว่าเอ่อ อัตราแลกเปลี่ยนแต่ละวันเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในเวียงเลยค่ะ น้องครูจะขับรถนะคะ ตอนนี้คือมาถึงที่ในเวียงแล้วนะคะ ดูค่ะโรงเรียนพม่านะคะ โห วันนี้คือน้ำลดเยอะแล้วนะคะ วันก่อนคือถึงตรงนู้นเลยนะคะ หลังคาอันนี้คือน่าจะจมนะคะ วันก่อน วันนี้เขาหาปลาเต็มเต็มในโรงเรียนเลยนะคะ
เส้นทางผ่านเข้าไปในเวียงนะคะ นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่หน้าโรงเรียน ในเชียงตุงนะคะ ก็กำแพงพังหมดเลยนะคะ แล้วก็น้ำยังไหลไหลผ่าน ถนนอยู่นะคะ วันก่อน รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถผ่านได้นะคะ แต่ว่าวันนี้สามารถผ่านได้เข้าในเวียงได้แล้วนะคะ ก็คือวันก่อนน้ำท่วมหนักมากนะคะ แดดออก วันนี้ก็คือลดไปเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้คือน้ำยังท่วมอยู่นะคะ ที่ตลาดตอนเย็นคือลดลงไปเยอะแล้ว แต่ว่า ไม่มีอะไรมาขายเลยนะคะ ว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตรงโน้นจะขายอะไรหรือเปล่า ไปเตอะ
ที่เขาไว้แต่เด็ก
ฮะ
ที่เขาอะไรเด็ก
โอ้ตลาดตอนเย็นไม่เข้านะคะ มีผักขายนิดเดียวที่นอกตลาดเอง มีสังขายเกี่ยว ไปเดี๋ยวไปตัวเลย มันล่องนำแหละ วันเนี้ย เออไม่มีอะไรขายค่ะกับ กับแล้วนะคะเออพาแม่ไปหาหมอก่อนนะคะ ซึ่ง สี่โมงครึ่งหมอถึงจะเปิดนะคะ ตอนนี้คือสี่โมงเองนะคะ วันนี้วันที่ สิบสามแรงเก้านะคะน้ำยังไม่ลด เดี๋ยวเราก็ซื้อผักที่เขาขายตรงนอกนู่น อีกนิดเดียวก็คือจะพาแม่ไปหาหมอแล้วก็ถ่ายบรรยากาศที่ น้ำท่วมให้ชมนะคะ มีขายแถวๆตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ ผักก็ คือตรงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะคะ
ที่ตลาดตอนเย็นน้ำท่วมมาหลายวันแล้วน้ำยัง เพิ่งจะลดเองนะคะแดดเพิ่งออกวันนี้ค่ะ ก็ไม่มี ที่ขายของที่ในที่ตลาดตอนเย็นนะคะ ชาวบ้านก็มาขายของที่ สี่แยกไฟแรงนะคะ ไม่เอ่อคิดว่า คนในหลวงเขาน่าจะอนุญาตให้มาขายของแถวนี้นะคะ แล้วก็มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรสัญจรไปมา เต็มเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่ในเชียงตุงเลยนะคะ ก็ มีคนเดินซื้อของ สองริมข้างทางแบบคึกคักเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รถก็เยอะมากๆเลยค่ะ ต้องขับรถกันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็อาจจะขายตรงนี้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วมาถ่ายบรรยากาศให้ พี เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หนองคำนะคะ ที่มีดอกบัวเยอะๆนะคะ ก็คือ <laughs> ตลาดตอนเย็นเขาไม่เข้านะคะ แต่ว่าเขามาเข้า ขายผักที่เอ่อสี่แยกไฟแรงที่หนองคำนี้นะคะ เราก็เอารถมาจอดแถวๆนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้คือจอดไม่ได้นะคะ เป็นถนนใหญ่นะคะ แล้วก็เดิน ไปอีกแป๊บหนึ่งคือไปซื้อผักนะคะ เออเราขโบเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ที่เขามาขายผักที่นี่นะคะ ตั้งแต่เกิดมา เพราะว่าที่ในที่ตลาดตอนเย็นนะเนาะเขาน้ำท่วมค่ะเขาเขามาขายไม่ได้นะคะ อันนี้คือน้ำในหนองคำนะคะ ดูค่ะ ก็ ไม่ล้นนะคะ ไม่ล้นขึ้นพังค่ะ เพราะที่ตรงนี้มันสูงนิดนึงนะคะ ก็ฝนตกหนักหลายวันติดติดกันหลายวันมากๆนะคะ ถ้าเขาไม่มาขายผักที่ตรงนี้ก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรเนาะ เออเขาก็ต้องมาขายที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง คือน้ำท่วมเขาหาปลามาขายเยอะมากนะคะ เมื่อกี้ขับรถผ่านมานะคะ ซึ่งเมื่อกี้ถ่ายให้ดูไม่ได้
อะไรแป๊ะตัวหนังนี่
โอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลย อันนี้คือวัด เอ่อ อะไรไม่รู้ชื่อของมันนะคะ เป็นภาษาพม่านะคะน้องครูอ่านภาษาพม่าไม่ค่อย รู้เรื่องแล้วนะคะ ไม่ได้เรียนนานแล้ว วัดนี้คือสวยมากค่ะ ที่หนองคำนะคะ ไม่ใช่วัดหนองคำนะคะ เมื่อก่อนน้ำไม่ขึ้นถึงตรงนี้นะคะ ดูค่ะ ตอนนี้คือขึ้นสูงมากนะคะ
อันนี้เป็นน้ำที่ อันตีเย่ๆนะของช่างเนาะ
มันนั้นไปให้น้ำตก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 เอกามโหแหน่ ไป ตอนนี้คือหมอยังไม่เปิดค่ะ คือมาหาซื้ออะไร ก่อนค่ะ
ตั้งนานมึงเนี่ย
โอ้ <laughs>
ก็มีพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มาขายผัก ริมข้างทางถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็น้องคบก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ที่เขามาขายผักริมข้างทางถนนใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ก็ได้เห็นครั้งแรกนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ให้ พี เอฟ ซี ได้เห็นนะคะว่าเชียงตุงก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือน้ำลดแล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้ขายของนะคะ เพราะว่าตลาดตอนเย็นน้ำยังท่วมอยู่บ้างนะคะ บางพื้นที่ต่ำหน่อยก็คือน้ำท่วมเยอะก็ยังไม่ลดนะคะ บางพื้นที่สูงหน่อยก็น้ำลดลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็จะชาวบ้านก็จะแห่กันมาขายผักที่ตรงนี้เลยนะคะ มีแต่คนขายปลาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาหาปลาจากที่น้ำท่วมมาขายกันนะคะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะซื้อของอะไรนะคะ ก็ดูบรรยากาศที่เอ่อริมข้างทางถนนใหญ่เลยนะคะ ครั้งหนึ่งที่เคยเป็นตลาดนะคะ ที่ถนนใหญ่นะคะ ก็รถเยอะมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนใหญ่ในเชียงตุงเลยค่ะ เอ่อปกติที่นี่จะเป็นที่เดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้านั่งขายผักกันนะคะ ก็มีผักสดเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ข่าวสารอะไรเลยนะคะ
อย่างโฮดิส
ว่าประเทศไหนน้ำท่วมหนักบ้างนะคะ ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณโทรเขาก็ปิดไปหลายวันมากๆแล้วนะคะ ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้เลยนะคะ ตอนนี้คือมาเก็บบรรยากาศให้ พี เอฟ ซี ได้ชมค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ ตรงนี้ก็คือน้ำยังไม่ลดเลยนะคะ ตอนนี้คือเป็นขากลับนะคะ ตรงนี้คือน้ำยังท่วมเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะคะ ถ้าพื้นที่ที่สูงก็คือน้ำก็จะลดแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้คือน้ำยังท่วมหนักอยู่เลยค่ะ ถ้าเกิดบ้านหนึ่งชั้นนี้คือลำบากนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองพื้นที่มันต่ำแบบนี้นะคะ น้ำท่วมแทบทุกซอยเลยนะคะ แต่ก็มันมีบางพื้นที่ที่สูงนะคะ ก็น้ำก็อาจจะไม่ท่วมนะคะ ถนนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่สูง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ต่ำนิดนึงนะคะ ก็เลยมีน้ำท่วมนะคะ น้ำที่ท่วมตรงนี้ก็คือจะไหลมาจากน้ำขืนนะคะ น้ำขืน เอ่อ แม่น้ำใหญ่ในเชียงตุงนะคะ เขาจะเรียกว่าน้ำขืนค่ะ ตรงนี้คือจะเป็นทางเข้า เอ่อ เวียงออกเวียงนะคะ ตอนนี้คือเป็นขากลับแล้วนะคะ ก็พามาดูบรรยากาศในเวียงแล้วก็กลับนะคะ ตอนนี้คือน้ำแม่น้ำขืนลดลงไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ล้นขึ้นพังเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ก็ยังล้นออกมาจากตรงนี้อยู่เลยค่ะ หน้าโรงเรียน เอ่อ เอ่อพม่านะคะ ในเชียงตุงค่ะ ก็ จะมีอันที่แรงๆกั้นไว้ไม่งั้นก็จะไหลแรง แบบทะลุมาพังนี้นะคะ ก็จะไหลผ่านช่องทางนั้นอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะลดแห้งวันไหนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ปีนี้คือน้ำ ท่วมหนักจริงๆค่ะ ทุกๆปีคือไม่ท่วมหนักขนาดนี้นะคะ ในเชียงตุงนะคะ แต่ก็บางพื้นที่ก็อาจจะท่วมหนักกว่านี้นะคะ อันนี้แค่ อืม พื้นที่ที่มันสูงหน่อยนะคะ พื้นที่ที่ต่ำกว่านี้ก็มีนะคะ เอ่อ คือน้องคำโพไม่สามารถไปถ่ายให้ พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เนื่องจากถนนออกจากหมู่บ้านก็ลำบากมากเลยนะคะ กว่าจะมาถึงในเวียงได้นะคะ น้ำไม่ท่วมเฉพาะในเวียงนะคะ แถวบ้านนอกก็ท่วมหลายพื้นที่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น ใกล้ๆแถวน้ำคืนนะคะ เหมือนน้ำทะเลเลยค่ะ มีแต่น้ำเต็มเลยนะคะ ในนาที่มีน้ำท่วมขังก็ชาวนานะคะ ก็เอ่อข้าวเสียหายหนักมากหลายพื้นที่มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้น้องคำพูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ไปสำรวจดูสินค้าก็เริ่มถูกลงมาอย่างละนิดอย่างละนิดแล้วนะคะ ที่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันก็เริ่มถูกลงมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ น้ำมัน เอ่อรถ รถยนต์นะคะ คือ เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่ง ลดลงมาเลยเพียง หนึ่ง ลิตรละ สี่พันเก้าร้อย จัดแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อ น้ำมันรถจักรยานนะคะ ลดลงมาเหลือเพียง หนึ่ง ลิตรละ สี่พันเก้าร้อย จัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำมัน เก้าห้า นะคะ สูบานะคะ ที่เป็นภาษาพม่านะคะ ก็ลดลงมาเหลือเพียง หนึ่ง ลิตรละ สี่พันเก้าร้อย จัดนะคะ วันก่อนนี้ ห้าพัน กว่าแล้วนะคะ ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ เงินพม่าเริ่มแข็งค่าขึ้นอีกนิดนึงแล้วนะคะ ซึ่ง วันก่อนนี้ถึง หนึ่งพัน บาทแลกได้ หนึ่งแสน สี่หมื่น จัดนะคะ วันนี้คือแลกได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น เจ็ดพัน จัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปน้องโคจะได้ลงวันไหนนะคะ ซึ่งว่าน้องโคไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไวไฟ ก็คือ น้ำท่วมหนักเนาะ ก็เลยเขาก็เลยปิดนะคะ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรก็ปิดนะคะ น้องโคไม่สามารถติดต่อใครได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าหลวงก็เพิ่งมาวันนี้เองนะคะ เพิ่งมีให้ใช้นะคะ วันสามสองคืนแล้วที่มืดตื้อๆเลยนะคะ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เนาะ ก็น่าสงสารมากเลยนะคะ ที่เข้าบ้านเขาน้ำท่วมในเวียงนี่คือวันก่อนก็คือน้องโพไม่ได้ไปดูนะคะ ถ้าฝนตกก็คือถนนออกไปลำบากมากๆค่ะดูแดดออกวันนี้ก็เลยออกไปถ่ายให้ พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะ แต่ว่าหลังคาที่เป็นหนึ่งชั้นนะคะเอ่อ สี่วันติดๆกันแล้วนะคะ ที่น้ำท่วมสามคืนสี่วันใช่ๆ แล้วก็เอ่อ แบบว่าท่วม เท่าหัวนะคะ แล้วก็ข้าวของในบ้านพังเสียหายหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะ ในเชียงตุงที่น้ำท่วม เยอะมากที่สุดคือในปีนี้ที่น้องครูได้ดูมาตั้งแต่เกิดมาคือมีปีนี้นะคะ ที่น้ำท่วมหนักมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าเห็นใจแล้วน่าสงสารทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่มีกำลังที่จะไปช่วยเหลือแบบนี้เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยสู้ๆนะคะ ทาง พี เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ จาก ภัยพิบัติธรรมชาติที่น้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันก่อนที่เขาเปิดอินเทอร์เน็ตมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้คุยกับพี่สาวนะคะ น้ำท่วมถึงบ้านพี่สาวเลยนะคะ แต่ก็ไม่ท่วมหนักนะ ก็มันแบบว่าไม่ท่วมถึงในเข้าเข้าในบ้านนะคะ เพราะว่าที่พี่สาวอยู่ก็ มันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ถ้าเป็นบ้านหนึ่งชั้นนี่คือท่วมท่วมแบบว่าท่วมเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดบ้านสองชั้นก็คือจะไม่ท่วมหนักเท่าไหร่นะคะ ก็ เพิ่งติดต่อ พี่สาวได้คุยไม่กี่คำเองนะคะ ไวไฟ ก็คือปิดไปถึงตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ติดต่อกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่ประเทศไทยน้ำลดหรือยังก็ไม่เห็นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ ก็ เอ่อตอนนี้คือวันวันก่อนที่น้องคโบเห็นที่เขา เอ่อน้ำท่วมเนาะก็จะขึ้นภาพเก็บภาพที่ใน Facebook มาให้ พี เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ซึ่งลานทรายแลนด์แม่สายนี่คือท่วมถึงบนสะพานเลยนะคะ ตั้งแต่น้องโคเกิดมานี่ยังไม่เคยเห็นน้ำท่วมถึงบนสะพานนะคะ เคยเห็นท่วมเยอะสุดหนักสุดก็คือใต้สะพานเองนะคะ ใต้สะพานก็คือเยอะ ท่วมเยอะมากๆแล้วนะคะ อันนี้คือล้วนมาถึง เอ่อ อะไรบนสะพานนะคะ ก็เลยเออท่วมหนักหลายพื้นที่ในจังหวัดแม่สายอยู่เหมือนกันนะคะอ๋อไม่ใช่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายนะ <laughs> แล้วเขาพูดผิดค่ะ แล้วก็เอ่อคลิปนี้น้องโคก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนิดนึงนะคะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ให้ลงคลิปเลยนะคะ ก็จะขาดการติดต่อกับ พี เอฟ ซี เอ่อนานหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ที่คลิปน้องครูปล่อยไปแล้วนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เอ่อเอ่อแล้วก็ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ